ภาครัฐและเอกชนก็เตรียมนำเสนองานให้กับรัฐบาลใหม่ โดยภาคธุรกิจการเงินก็อยากให้มีการวางยุทธศาสตร์ที่จะทำให้ไทยเป็นศูนย์กลางของภูมิภาค และเอื้อต่อการลงทุน ขณะที่กระทรวงพาณิชย์ก็เตรียมเรื่องการลดค่าครองชีพและผลักดันการส่งออก นายธีรนันท์ศรีหงษ์กรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทยเชื่อว่าหลังจากมีรัฐบาลใหม่ จะทำให้เศรษฐกิจไตรมาส 4 ของปีนี้ขยายตัวได้ร้อยละ 3-4 ซึ่งจะทำให้ภาพรวมเศรษฐกิจทั้งปีขยายตัวได้ร้อยละ 2 ส่วนนโยบายของรัฐบาลอยากให้มีการวางยุทธศาสตร์ในระยะยาว เพื่อให้ไทยเป็นศูนย์กลางของภูมิภาค โดยจะต้องมีการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานให้ชัดเจน อำนวยความสะดวก แก้ไขปัญหาอุปสรรค ในเรื่องกฎระเบียบการค้าการลงทุนและปรับปรุงโครงสร้างภาษีให้เอื้อต่อการลงทุนของต่างชาติ ซึ่งเชื่อว่าเมื่อรัฐบาลดำเนินนโยบายอย่างเต็มที่ เศรษฐกิจไทยในปี 2558 จะขยายตัวได้ร้อยละ 3-4 ด้านนางสาวชุติมาบุญยประพัฒน์ปลัดกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าได้เตรียมแผนงานของแต่ละหน่วยงานในสังกัด เพื่อนำเสนอพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ โดยเรื่องเร่งด่วนคือแนวทางการลดค่าครองชีพประชาชนเร่งรัดการเจรจาตามกรอบความตกลงที่ได้ทำไว้ และแนวทางผลักดันการส่ง